สบายดีทุกคนสบายดีตอนนี้พวกเราก็จะไปล้างหน้านะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราวันนี้นะครับทุกคนแต่ละคลิปแตล่ละตอนแต้นาที่อันนี้จะเป็นปลายบ้านปลายบ้านวันนี้สปไปล้างหน้าเลยก็สิพาทุกคนไปดูว่าแบบน้ำก๊อกหรือว่าน้ำประปานะครับทุกคนที่แบบว่าม,มันมันมันเส้นลายมันมันขัดขาดขึ้น,นตลอดนะทุกคนมีคนฟังเพลง <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำจะมีไหมทุกคนป๊อไ่ก็จะไปล้างหน้าแล้วก็ไปไปดูน้ำนะครับไปดูน้ำกันนะทุกคนมาฮอดแล้วนะทุกคนน้ำก็ประมาณน,นี้เพราะว่ามันอันนี้มันพังไงทุกคน มีน,นี่มันแง <ขา S 2> แล้วก็อะป้านำเพื่อนแทนอุมกุ้งขึ้นมาเยอะเลยกมบกิบก็มาฮะทุกคนคนตกนะก็นำก็จะประมาณน,น,นี้นะารักปนี่นะอือม,มีทหารอินัดนีกซียอินเดียน่ดอยมีอะไงไม่ําลัง่ทุกคนอันพระเจ้าว่าจะกินเลยเปังเลยน้ต้มป่ต้มน่ะนะเด็ต้ม มอหมุนอมอมุเรียนุกอมมกีตนุ่งแหมฮิงอนึ่งแหมยานนำเป็นอะนรที่คนพึ่งเาเต็มยานคว้าต้องไม่หมดเดียวชม้นไทยมุมมุมอรุณไม่อมุณกี่บาทเรียนอมมีส่องอ่าวบางบอนนึกกับตะมวยเนี่ จลาอากันนี่กับหนา้าเออเรียนทุกคนมีแต่ช่องบอดนะครับทุกคนที่ออกน้ำส,สำหรับนำนำกอกรหรือว่านำป,ปาลาปลาใช่ไหมทุกคนเขาจะบอกให้ไปซืวยแต่ว่าเชื่อนได้ทุกคนถ้ามาผู้ใดที่มีงบอยากซื้อเรือนเรืองน,น้ำก็ติดต่อบ่าวบุญมณีได้นะครับเชะให้มาทุกคนแบบที่จริงมันต้องออกอยู่ทิงนี้ใช่ไหม <laughs> ที่จริงมันต้องออกอยู่ทิงนี้แต่ว่าอันนี้มันมันเจ้าเห็ด ยังวะครับมันมันพังไงมันขาดมันขาดแล้วก็ยูเทิงจะไม่ได้ออกเลยโอ้โหที่ที่บ้านมีเตซ่องบอน,นะครับทุกคนตามที่ได้ทำเอื้อยได้ทำเพิ่นบึงเพิ่นว่ามีเตซ่องบอนอี่เห็นว่าทุกคนนำกระตุกน้ำใช่ไหมก็ตักแบบนี้แล้วก็ได้ได้่ายเมือบานเห็นไ่เ็ทำอย่างนี้นะทุกคนโอ้โห โอ้โหทุกคนทลก็เนมสเนมกอ๊อฮะกะอดอดทนกาสิงน้ะกาทุกคนเรืออยๆเรื่คนวันะหรือว่าพี่ชาวว่าให้คนเดือยเดือีเลือช่ให้ผู้ใดเบาบูนี้กับบุญเกเ้ทุกคนเรือเรื่องน้ำเรื่องอย่างนะบาบูนี่กับบจะว่าคิดว่าอนาคต ไฟฟ้าฟุนาซิริอานาสิเหลือไฟก็เป็นเรื่องเรื่องรัฐนะที่จะซอยเนาะบรบริกโบฮูบรูนิโกโบรัฐบาลบรูนีโกโบฮนรัฐบาลนะโอ้ยคนเดี่ยวยอีซอยแีกเนี่อ่ะทีนี้เอมือเอมือเรีวนี่ต้อมือต้อมือหนึ่งรัฐบาลอืออย่าอือรัฐบาลก็เพิ่มก็จะเบิ่งอย่างอยู่ ยากไปยังไงอะพิทมุลพิทมุลเอ,อ่อยอยากอยากไปพิทมืุอนะอ่า <c oughs> อันนี้ก็จะเป็นวอนทีมคิงเนียพันทิมนะครับทุกคนโอ๋อันนี้ก็จะเป็นวอน,น,นที่บาวูนีไปตอนอ่าอีพีเรียนครับทุกคนที่ไปดูบรรยากาศยามเศร้า,น,านะครับทุกอย่างดีมากมมทุกคนเดี๋ยวบันนี้ก็สิล้างมาล้างตาน้ำพลึนด้วยนะครับ ทุกคนนำกอกนำปลาปลาก็อประมาณนี้นะทุกคนบึงนำแหงคุณใส่เครื่องแห้งคุณเลยเครื่องติดน้อยเนาะอยู่บ้านนอกเขาเจ้าแบบว่าอยู่กับธรรมศาสตร์เขาเจ้าละเลยกับปลูกล้านนะครับทุกคนก็จะมันก็จะประมาณนานนะครับทุกคนเงินก็มันเป็นเงินงามๆนะ ยี่มะกางหมดอยู hmm. mm ่ยายอยากอยากอึนฮันเออมันน่าติดนเออหน้าอยานี่ดีเฮ้ยเอออืมอืมอืมทุกคนสุดยอดเลยธรรมชาติบรรยากาศอย่างแบบนี้ก็ชิลล้างนานำข้าวเจ้านะนำคุณก็ล้างเลยนะทุกคนเพราะว่าห้าวห้องอันต้องหับหับกับมันได้นะทุกคน

กี้ไปทางติดตะมัวน้องมั่นศรีเออบ่ลองซื้อนํานี่ ừ. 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 ừ.

โอ้โหวัดเดินเดินมาดีจ้ะว้าว้านกลกัอ่างเกลอลเลยเออเจออรนิจอันงแหดิโอ้เออน้เดนํกอาละตอนันเนี่เอาส่แงปีกึ่งที่บุนที่ที่แหงแล้วออมเด็รดดนนเอาเครเอาเคร นอนอ้อมนือยๆก็มากเออกเอยมาไปเนอยู่กอย่งวยช่วยเรมือนายเอนมื่อยเอนเก่วกัการอันนี้มือเดินหนีวยสั่งวยงอชวยเพื่อเอานะเราชวย Đi gà tí ạ, cái mọi chơi đi Mọi chơi luôn, mà hả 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 เรื่อดียวาที่อาการจะซื้อเรือนยัเมื่ออีกเพิ่งพาเราเดียรัมาอีกเต็มอีกเต็กดอีกมันมันเพิ่งพาเรมากดอีกเดี๋ต้องเพิ่งพาเราเองนี่ยัเยอนี่ยังเมื่อไง

อัดน้ำ,นำต้องเราอัดอยังอ่ะอัดเปนี่เลยวทุกคนเสียบนี่ปลาเป็นนี้เนาะออกดนหนึ่งกระยายแบบเพื่อให้มันไปบอลหนึ่งตังห้าไปบอลอื่นอีกแล้วทุกคนโอ้โหน้ำก๊อกจะประมาณนี้แล้วทุกคนอเป็นแบบนี้เลยมาทุกคนตอนนี้เขาก็ทำธระธระเส้นเตื้อหรือว่า ลางหน่ายยังงแล้วทุกคนไงกลับบ้านมือเหื่อน,นะครับทุกคนโอ้โหโก็ประมาณนี้นะทุกคนพาทุกคนไปดูบอลที่ประชาชนไปทักน้ำได้เอาน้ำไปตก้งกินไปกินที่เหื่อนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนั้นนะทุกคนมันเป็นธรรมศาสตร์ดีเป็นธรรธธมศาสตร์เขาธรรมศาตร์เกินนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามบาบุญมณีนะครับทุกคนแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอที่ทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณากดกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาบุญมณีนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนอย่าเก็บอย่าใครนะครับทุกคนขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับบ๊ายบาย